สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นแบบคลิปเฉยๆ นะ เป็นคลิปเฉยๆ นั่นแหละ วันนี้ให้ทุกคนชิวๆ ให้ดูติ้กตอก ไป เจอกันเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้
คนหนึ่ง ไปต่อ ใส่ชุดธนาคารแล้วก็เต้น เฮ้ย เขาเต้นยังไงได้ทุกคน เราไปทดลองกัน ถึงเวลาทุกคนรอคอย สาม สอง หนึ่ง
เฮีย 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 เฮีย
อะไร
ตำรวจมา เฮีย เฮีย
ไปยังวะ
ฮะ
ไปยัง
ผมหยอกเล่น ผมหยอกเล่น
โอ้ย ชิบ
หยอกเล่น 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 ขึ้นมาก่อน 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 ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อน
เฮีย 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 เฮีย
อะไร
คนหนึ่ง ไปต่อ ใส่ชุดธนาคารแล้วก็เต้น
เฮีย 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 เฮีย
อะไร
ตำรวจมา
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับ นี่ครับ เป็นแอปอันนี้ครับ สามารถคุยได้สำหรับคนขี้เหงานะครับ นี่ครับ ผมจะคุยให้ดู นี่นะครับ จะมีคนตอบเรา 24 ชั่วโมงนะครับ
Encontré el patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré el
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
เธอบอกว่ายามเมื่อคืนมันน่ากลัว แต่ถ้าฉันหน้านัวเธอสิชอบไหม ซิมบอละซิมบอละซิมบอเฮ
ไอ้จ้ามาซอยปี
อ้ายจ๋ามาโซปีแน่
I see you. I see you.
I see your monsters, I see your pain. Tell me your
คุณนั้นเรื่อง
I see your I see your I see your monsters, I see your pain. Tell me your
ถือของระวังหน่อย หาเรื่องให้แม่ด่าทุกวัน แต่แม่ก็เคยทำร่วงเหมือนกันนะครับ นี่เถียงแม่เหรอ ไม้เรียวอยู่ไหน อ้า ไม่เป็นไรลูกพ่อก็ทำร่วงบ่อยเหมือนกัน
ปลาอะไรอายุยืนยืน อายุ ฮะ อายุ ปลายังเกาะ
อายุ
เฮ้ย ตอบไม่เอาดีๆปลายังเกาะ
อายุ
เฮ้ย ปลายังเกาะ
เนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
รถไฟ รถไฟไม่มีขา
มี
มันจะมีได้ไง
สองขา
ไม่มีหรอก
ขาไปแล้วก็ขากลับ รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาเดียว
ขาเดียวไง
เขาไปแล้วขากลับตกราง
ขับอะไรตรงนั้น
รถไฟมีกี่ขา
ขาเดียวกับสองขา
ไม่มีขา
ทำไม
ก็จอดอยู่กับที่
ว้าวมึงจะมาถามซอกแซกนี่เนี่ย
พระใช้อะไรตีระฆัง
อ๋อพระใช้ค้อนตีระฆัง
พระใช้เณร
พระอะไรนั่นน่ะ
อ่ะแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดร้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
เนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
รถไฟ รถไฟไม่มีขา
มี
มันจะมีได้ไง
สองขา
ไม่มีหรอก
ขาไปแล้วก็ขากลับ รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาเดียว
ขาเดียวไง
เขาไปแล้วขากลับตกราง
ขับอะไรตรงนั้น
รถไฟมีกี่ขา
ขาเดียวกับสองขา
ไม่มีขา
ทำไม
ก็จอดอยู่กับที่
ว้าวมึงจะมาถามซอกแซกนี่เนี่ย
พระใช้อะไรตีระฆัง
อ๋อพระใช้ค้อนตีระฆัง
พระใช้เณร
พระอะไรนั่นน่ะ
อ่ะแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดร้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
แม่จะตอบอยู่แล้วกลัวจะเป็นมุกเก่า
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระไม่ห่มจีวรก็พระที่สึกแล้ว
พระอาทิตย์ พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระอาทิตย์
พระจันทร์ พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระจันทร์
พระประแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดง
พระโขนง พระอะไรไม่ห่มจีวร
อ้าวเนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
อ้าว เนี่ย
ขอโทษนะครับ แฟนมึงคอพับ พับพับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับ
<laughs>
ทุกคนพร้อมกันหรือยังพร้อม ทุกคนพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังพี่จะเปิดท้องแล้วนะพี่จะเปิดท้องแล้วนะ เตรียมตัวดูให้ดีใครจะทายถูกวันนี้ใครจะทายถูกวันนี้ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพี่พร้อมแล้วนะพี่พร้อมที่จะเปิดท้องแล้วนะโอเคไหม โอเคนะ เตรียมตัวนะเตรียมตัว หลังจากที่เขาบอกว่าเป็นลูกฟุตบอลเป็นลูกวอลเล่เป็นฝาซีเป็นหมวกกันน็อกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ทุกคนคิดไปต่างๆนานา ทั้งๆที่มันไม่ใช่ทุกอย่างเลยนะคะทั้งๆที่มัน ไม่ถูกสักอย่าง นะ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่จะเปิดแล้วมา แทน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  แทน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  ลูกบาศก์
ลาซาด้า22
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามสี่สี่สี่สามสี่สี่สี่โอ้ดีรู้เรื่องไรเก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามสี่สี่สี่สามสี่สี่สี่โอ้ดีรู้เรื่องไรโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรง
อะไรเอาสีมาระบายที่ทิชชู่แล้วยังไงต่อเอาน้ำมาสองแก้วแล้วยังไงต่อเอาทิชชู่ใส่ลงไปในแก้วแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราสีระบายที่ทิชชู่พอเราทิชชู่ไปจุ่มในน้ำสีมันจะ วิ่งได้ครับทุกคนให้รอรหัส OTP ก็เหมือนรอรถเมล์ฟรีที่สถานีรถไฟ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อทิชชู่แก้วแล้วก็สีไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะแกะทิชชู่นะครับทุกคนแล้วก็ทิชชู่มาแค่หนึ่งแผ่นนะครับ โอเคครับต่อไปผมจะแกะสีไม้มานะครับทุกคนแล้วก็สีไม้ไประบายที่ทิชชู่นะครับทุกคน ต่อไปผมจะน้ำเติมใส่ลงในแก้วนะครับทุกคนแล้วก็จะทิชชู่ใส่ลงไปในน้ำนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่าสีมันจะวิ่งได้จริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1 เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน
หยุด มึงจะปัดอะไรนักหนา TikTok เนี่ยมึงจะ
กดสปอนเซอร์มาแล้วเทน้ำแล้วยังไงต่อ
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกคำ
เฮ้ย หลอดไฟ
ไลท์บอร์ด
ไมโครโฟน
มอโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำ
ดำดา
กาขาว
กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
มันแลบมันแลบ
กลับได้ทุกคำ
ไม่100 บาทก็สิเป็น200มึงเอาไป100นึงกูเอาไป100นึงเจ้ากูเอาไม่เอาของมันจะขายเนาะเป็นลูกก็ไม่มึงไม่คุณหรอก
I see you, see you, see you every time. And why I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. I see you, see you, see you every time. And why
ลุงตู่วิบวับวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับลุงตู่วิบวับวิบวับ
ถ้าผ่ามึงโดนอะไรอ่ะ
ต่อต่อยครับ
นานยังอ่ะ
เพิ่งต่อย
และนี่ก็คือเมื่อคุณวาดรูปแบบตั้งใจ ใช้ได้โอ้มันดูดีจริงๆ และนี่ก็คือวาดเล่น ทำไมวาดเล่นของฉันมันดูดีกว่าความตั้งใจวะ และนี่ก็คือ
ปลาอะไรน่ากิน
ปลาแซลมอน
แล้วปลาอะไรน่าตก
อ๋อลาวินา
ปลาอะไร
อะไรเอาใบมีดคัตเตอร์ใส่ไว้ในท่อ PVC แล้วยังไงต่อ ตั้งขึ้นมาแล้วยังไงต่อ เอามะเขือเทศใส่ลงไปแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราใบมีดคัตเตอร์ใส่เข้าไปในท่อ PVC
กัน